สวัสดีค่ะ วันนี้ เอ พี วี ก็จะพามาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์ขนาด สาม ตันนะคะ คันนี้จะเป็น TCM รุ่น FD สามสิบ T สาม นะคะ เสาจะสูงที่ สี่ เมตรนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ อีซูซุ สี่ สูบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยนะคะ ตัวนี้เสาจะสูงอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์จะเป็น อีซูซุ สี่สูบนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ติดต่อคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ